สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่เนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้เนาะแม่ก็หากะขี่มอไซค์มา หากะมาฮอดเฮือนเนาะจ้ะเนาะ พอดีเข้าไปในบ้านเนาะ เข้าไปในบ้านพอดีพี่น้องเพิ่นโทรมาว่างัวเพิ่นตายเนาะ งัวตายแบบก็มีฮู้สาเหตุเนาะ อยู่บ่อยู่ก็ตาย บัดนี้เพิ่นก็โทรมาให้พ่อบ้านนี่เข้าไปโคเนาะ เข้าไปโคแล้วก็พ่อบ้านก็เข้าไปโคเรียบร้อย แล้วก็แต่เช้านี่ก็เป็นช่วงบ่าย แล้วก็คือโคแล้วแล้ว บัดนี้เพิ่นก็ตกพูดเอาเนาะค่ะเนาะ ไทบ้านบ้านเนาะเนาะค่ะเนาะ บ้านเนาะแม่ก็แบบว่าถ้ามีงัวควายตายจังซี้ คนในบ้านก็จะตกพูดเนาะ แม่ก็ไปเอาพูดมานำเพิ่นเนาะ ไปเอาพูดมานำเพิ่นนี่เด้อ แม่จะให้เบิ่ง แม่หาก็เอามา เดี๋ยวจะเทเซอร์กระโตกให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง แม่เทเซอร์กระโตกให้เบิ่ง นี่เนาะค่ะ นี่ก็หาก็ได้มาเนาะ อันนี้เป็นตีนกับหาง ตีนงัวกับหางงัว พ่อบ้านเพิ่นจะเอามาต้มเนาะค่ะ แม่ก็แบ่งหญ้าไปแล้วเนาะ แบ่งหญ้ากินแด่ มีกระดูกแด่เนาะ ก็ของงัวกับของพี่น้องเพิ่นนี่แหละเนาะ มันตายเนาะ บัดนี้ก็เอ็ดโคเนาะ เอ็ดโค เอ็ดโคซื้อซอยกันเนาะ นี่ค่ะ แม่ก็จะเท เดี๋ยวแม่จะเทเซอร์
แม่อยากกินนม
เออ เออ ให้ยายเอาให้ไป ไปให้พี่พริกเอาให้ไป แม่ทำอันนี้อยู่ไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องพูดนึงเนาะ ที่จริงนะพูดนึง พูดนึงเพิ่นเอ็ดพูดละ เพิ่นเอ็ดพูดละ 500 เนาะนี่ พูดละ 500 แต่แม่เอามาครึ่งนึงเนาะ เอามาครึ่งนึงกะ 300 นี่เนาะค่ะ แม่เอามาครึ่งหลายเนาะ กะพูดละ 300 บัดนี้แม่ก็จะมาปันอาเพิ่นอีก 100 นึงนะคะ 100 นึง <laughs> ปันกันกินเนาะ นี่มันได้หลายอยู่ได้จ้ะทุกคนนี่ เต็มกระโตกพอดีเลยเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะปันเนาะ จะเอ็ดเป็นกองเป็นกองก็จะปัน แม่ก็หากะมาฮอด หากะมาฮอด เดี๋ยวแม่ตั้งโทรศัพท์แป๊บนึงจ้ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เนาะจ้าทุกคน แม่ก็กำลังละปั่นเนาะ ปั่น ก็จะปั่นให้อาเนาะ แบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะ จะปั่นกัน แม่ก็จะปั่นให้เพิ่น ปันกันกินเนาะค่ะ มันเป็นอันนั้นเนาะ มันเป็นเนื้ออัน เนื้องัวตายเนาะทุกคน ก็แม่ก็น่าจะเอาไว้แบบ เอาไว้เอ็ดแบบ เขาเอิ้นว่าเผือ เอ็ดเนื้อแห้งเนาะ แม่ก็จะเอาไว้เอ็ดเนื้อแห้ง นี่เนาะค่ะ แม่ก็ปันแล้วเลย <laughs> กะคืออาเพิ่น 100 เนาะ แม่กะนี่ค่ะ 200 นะคะ นี่ เราจะปันกันเนาะ กระดูกนี่แม่มีสับดอก ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคน วันนี้แม่ก็จะแยกเนาะ แยกก็คือว่า อันเลอเป็นตาเอ็ดเนื้อแห้งเนาะ อันเลอเป็นตาเอ็ดเนื้อแห้ง อันเลอเป็นตาต้มจั่งซี้นะ นี่แม่ก็จะมา อันนี้ก็คืออาเนาะ ก็ 100 เนี่ยค่ะ ก็ได้หลายเติบเลยค่ะนี่ 100 ก็โลครึ่งพู้นเลยนี่ ถ้าเราไปซื้อเนื้อทั่วไปก็ประมาณโลละ ถ้าไปซื้อเนื้อทั่วไปก็ประมาณโลละ 200 เนาะ ถ้าเป็นเนื้อเศษก็โลละ 200 แต่ถ้าเป็นเนื้อดีก็โลละ 300 เนาะ เนื้องัวก็ยังแพงอยู่ แต่ว่าอันนี้แม่ปันสู่อาเพิ่นกินเนาะ แล้วแม่ก็แบ่งไว้แด่แบบนี้ แล้วก็ซื้อซอยกันเนาะจ้ะทุกคน ซื้อซอยกันก็ปันให้อาเพิ่น 100 เนาะ แม่ก็เอา 200 พายุก็กำลังมาจ้ะทุกคน ตอนนี้แม่ก็จะแยกเนาะ แยกเนื้อแบบ ถ้าเป็นเนื้อนี่แม่ก็จะซอย ซอย ซอย แล้วก็เอ็ดตากแห้งเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น เป็นแบบกระเติงกระตางมันเนี่ยเนาะ เป็นเอ็น เป็น เดี๋ยวแม่ก็จะต้ม เดี๋ยวจะดังไฟต้มเลย ตอนนี้พายุก็กำลังมา ลมฝนเลยจ้ะทุกคน แต่ก็ต้องได้เอ็ด เพราะว่าปะไว้ไม่ได้มันละเหม็น ปะไว้ไม่ได้มันละเหม็น เพราะว่ามันอันนั้น ก็จะว่ามันละเหม็นนะ มันเป็นงัวตายเนาะ มันมีแม่นงัวเป็นนะทุกคน แบบเฮาก็ต้อง เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่เฮอเบิ่งบรรยากาศเนาะ มือกะเปื้อน โอ้ย <laughs> ตั้งใจถ่ายคลิปมือกะเปื้อนนี่ แม่เนาะ นี่เห็นบ่ พายุก็กำลังมานี่ นี่ มืดฟ้ามัวดิน นี่ แม่ก็ละฟ้าวเอ็ดเนาะ นี่ค่ะ นี่ พายุก็กำลังมา ส่วนพ่อบ้านเพิ่นก็ยังมีทันได้เข้ามาเนาะ กำลังเก็บเมรุทำความสะอาดเนาะ หม่องที่อันโคเนื้อนะคะ แม่กับน้ำพุเข้ามาก่อน เพราะว่าแม่ขี่มอไซค์เนาะ ย้านพายุก็เลยมาก่อน บัดนี้อัน เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นจะมาตำหลังบัดนี้เนาะค่ะ ก็นี่แหละ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ก็จะขอโตเนาะ ขอโตไปเอ็ดนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ 200 250 เอ้ย 200 เนาะ อันนี้พูดละ 200 อันนี้ก็พูดละ 100 นี่ก็จะเสิร์ฟถุงไว้ให้อาเพิ่นเนาะ ก็ปันกันกินเนาะจ้ะเนาะทุกคน นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะ ถ้ามีแบบงัวควายตายสิกะโคปันพูดกันจั่งซี้นะทุกคน พอได้ทุนเนาะ แต่ถามว่าคุ้มค่าบ่ มันก็มีคุ้มค่าดอก เพราะว่างัวโตหนึ่งก็ราคาเป็นหมื่นสองหมื่นเนาะ มาตกพูดก็ได้แค่บ่กี่พันเนาะ ก็เอ็ดนั่นเลยเนาะทุกคน มันก็เหตุสุดวิสัยเนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะขอโตไปเอ็ดนำเนื้อก่อน มือก็เปื้อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ